เมื่อมองเห็นแต่ไกล ผู้บรรยายเองก็สงสัยว่าร้านนี้ขายอะไรนะ ทำไมสีสันสวยงามอย่างนี้ น่าจะเป็นร้านขายดอกไม้แน่ๆเลย แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ไม่ใช่ดอกไม้ค่ะ นี่เป็นร้านขายธูป ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ นี่คือร้านผลิตและจำหน่ายธูปที่เราใช้จุดบูชาพระนั่นแหละค่ะ แต่นี่ไม่ใช่เมืองไทยนะคะ ที่นี่คือเวียดนามค่ะ และตรงนี้คือหมู่บ้านกวางฝูเกาหรือหมู่บ้านธูปซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองฮานอย ประเทศเวียดนามค่ะบ้างก็เรียกหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านทำธูป บ้างก็เรียกว่าหมู่บ้านธูปหลากสี นั่นก็คือหมู่บ้านกวางฝูเกานี่แหละค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้สืบทอดภูมิปัญญาทำธูปมานานกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว เห็นธูปสีสันสดใส ก็ปรีเข้าไปถามราคาก่อนเลยค่ะ ลองมาฟังดูสิคะ ราคาแพงไหม
Really fifty thousand đồng. Fifty. Yeah.
ห้าสิบ
Hai mươi đồng.
ห้าหมื่นดอง ห้าหมื่นดอง
ค่ะ หนึ่งแพ็คนั่นแหละค่ะ มีสี่ห่อ ราคา ห้าหมื่น ดอง คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทเลยค่ะ ส่วนที่เป็นกรวยแหลมๆนี้ก็คือธูป ซึ่งใช้จุดและอบในหม้อ เพื่อให้กลิ่นอโรมาระเหยอบอวน หมู่บ้านแห่งนี้สืบทอดภูมิปัญญาทำธูปมานานมากกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้วล่ะค่ะ กระบวนการในการทำธูปของเขา เขาจะใช้วิธีการแบบดั้งเดิม ตั้งแต่การเหลาไม้ การจุ่มไม้ลงในสีน้ำ เพื่อย้อมสีตามที่ต้องการ อยากได้สีไหน ก็จัดไปตามต้องการ ได้ก้านธูปแล้ว ที่เห็นอยู่นี่คือการทำตัวธูปนะคะ ส่วนที่เราใช้ในการจุดไฟค่ะ ลองมาดูสิคะ นี่เป็นการสาธิตวิธีทำธูป ซึ่งเขาใช้วิธีการนี้ค่ะ ดูว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง What is this?
Glue, cinnamon and water.
อ๋อ
And
อ๋อ
glue
The
water.
and glue and water. Okay. Mix together.
Yes.
ส่วนประกอบหลักที่ใช้ในการทำธูปก็มี กาวค่ะ ผงฝุ่น ซึ่งได้มาจาก เปลือกไม้หอมชนิดต่างๆ กำยาน ก็คือยางไม้หอม แล้วก็ดินประสิวนำมาบดจนเป็นผงละเอียด แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำส่วนผสมหลักทั้งสาม ก็คือกาว ส่วนผสมที่บดไว้แล้ว และ น้ำ นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อคลุกเคล้าได้ที่แล้ว ก็จะนำมา พันรอบก้านธูป หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมต้องใช้ดินประสิวเป็นส่วนประกอบ ทางนี้ก็เพราะว่าดินประสิวเนี่ย ทำให้ธูปจุดแล้วไม่ดับนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการพันกับก้านของธูป ลองมาดูสิคะ ว่าเขาใช้วิธีการยังไงบ้าง
Hello. Hello. Money, money. How much? Enjoy. Ini eighty thousand đồng.
ได้รับความนิยม ก็เพราะว่า เขามีจุดเด่นก็คือมีควันน้อย ขี้ธูปที่มันหล่นลงมา มันก็ไม่ร้อนมือ เนื้อธูปสวย เรียบ เนียน อีกประการหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาคือ ไม้ก้านธูปเนี่ยจะกลม ไม่มีเสี้ยนบาดมือ ไม่มีฝุ่นผง น้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นเวลาชั่งขาย เราก็จะได้ก้านธูปเยอะเลยค่ะ ไปดูตัวแทนของเราสิคะ คุณกา ช่างฝีมือทำธูปเหมือนกัน ลองมาดูสิว่าธูปของคุณกาจาก เชียงใหม่ กับธูปของเวียดนาม เหมือนกันไหม
No la hai
No
thirty thousand đồng.
ไทยบาทอ่ะ you mean Thai baht?
ดูขั้นตอนและวิธีทำแล้ว ก็ไม่รู้สึกแปลกใจหรอกค่ะ ว่าทำไมธูปที่หมู่บ้านกวางฝูโกว ที่เวียดนามกลางแห่งนี้ ถึงได้รับความนิยม ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ขั้นตอนของการทำธูปของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ มีความพิถีพิถัน ทำให้ธูปที่ผลิตออกมา มีกลิ่นหอมอ่อนโยน แล้วก็ประการสำคัญคือ ไม่มีสารเคมีค่ะ ธูปแต่ละดอกได้รับการผลิตอย่างวิจิตรบรรจง ธูปของที่นี่นอกจากเอาไว้จุดบูชาในพิธีการต่างๆแล้ว ยังเอาไปจุดเพื่อใช้เป็นเครื่องหอม และช่วยบรรเทาความเครียดได้อีกด้วยค่ะ ค่ะเรียบร้อย
นี่คือธูปนะคะที่ครูกนิกาทำค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะทำจากอะไรบ้างนะ
ทำอันจากอันแป้ไอไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
ผง
มันมันมันเหมือนข้าวอ่ะ
อ๋อ for one for one for one is good.
กันยุงไหมเนี่ย
กันยุงมันซินนามอนบวกไอ้กำยาน
อ๋อเหรอ อ๋อ
กำยานเป็นเป็นสมุนไพร
อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะแก่การถ่ายภาพมากๆ เพราะที่นี่เขาจะจัดมุมให้ถ่ายภาพ ที่แวดล้อมไปด้วยธูปหลากสี มีหลายร้านหลายแบบให้เลือก ซึ่งทุกร้านก็จะมีอุปกรณ์ให้เลือก ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม รวมทั้ง prop ต่างๆ ตลอดถึงมีพนักงานถ่ายรูปให้ฟรีด้วยนะคะ ให้แห้ง
แต่ถ้าอินโดนี
ใครที่ไปเวียดนาม ที่เมืองฮานอยแห่งนี้ อย่าลืมแวะหมู่บ้านทำธูปกวางฝูโก เพื่อไปชมกระบวนการในการทำธูป ไปซื้อธูปมาเป็นของที่ระลึก ซึ่งสบายกระเป๋าผู้ให้ แล้วก็ถูกใจผู้รับด้วยค่ะ ได้ธูปสวยๆที่ลงมือผลิตเองแล้ว ก็อย่าลืมอุดหนุนร้านค้าด้วยนะคะ วันนี้ก็เช่นกัน คุณน้อยก็จัดการอุดหนุนร้านค้า กระจายรายได้สู่ต่างถิ่น แล้วก็กลับบ้านด้วยความสบายใจค่ะ วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ ไว้พบกับการท่องเที่ยวที่เวียดนามของพวกเราในตอนต่อต่อไป ไปละค่ะ